สวัสดีค่ะเจอเจอกับเซลน้องเอ
สวัสดีค่ะ
น้องน้ำเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้องเอกับน้องน้ำมาอัปเดตสต็อกรถให้ชมกันค่ะ
ค่ะนอกจากอัปเดตสต็อกรถประจำเดือนมกราคมแล้วนะคะเราก็ยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะมามอบให้กับคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะมีโปรช่วยค่างวดนะคะสูงสุดกว่า ห้าพัน บาทเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวตามไปชมรถกับน้องน้ำและน้องเอกันเลยค่ะ
มากันที่รถครอบครัวสองค่ายยักษ์ใหญ่สองค่ายแบรนด์ดัง ปีใหม่ไม่น้อย คันแรกกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันยี่สิบ เป็นตัวขับ สี่ คันนี้บอกเลยราคาสุดคุ้มกับเพียง หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์แล้วผ่อนกัน คุ้มมากเทียบกับป้ายแดงแล้วสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ออปชั่นก็มาเต็ม ด้านหลังกระโปรงก็สามารถสัมผัสปลายนิ้ว เปิดอัตโนมัติได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่ mu-X กันต่อเลยค่ะสำหรับคันนี้ก็ไม่น้อยหน้าใครนะคะ isuzu mu-X นะคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะน้องเอขายเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ออปชั่นคันนี้ก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้ ภายในหรูหราอลังการ และที่สำคัญไมล์ แปดพัน กว่าเท่านั้นสำหรับคันนี้ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจได้เลยในส่วนของรถครอบครัวนะคะ ปีใหม่แล้ว
ค่ะสำหรับใครที่กำลังหารถอเนกประสงค์นะคะน้องน้ำแนะนำคันนี้เลยนะคะสี่ประตูเกียร์ออโต้ Prerunner นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะคะโดยสารก็สะดวกสบายได้ทั้งครอบครัวนะคะจะบรรทุกก็ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะและในส่วนของสี่ประตูยังไม่หมดนะคะเรายังมีสีขาวหน้า Rocco อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่อยากได้ในส่วนของเกียร์ธรรมดา Prerunner นะคะก็ยังมีสีขาวอีกหนึ่งคันนะคะรถสี่ประตูอเนกประสงค์เราจัดมาให้ทั้งสีบรอนซ์และสีขาวค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะสายลุยนะคะจัดไปเลยนะคะสองคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo Smart Cab โฟร์ Wheel นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะปี สองพันสิบหก และ สองพันสิบเจ็ด นะคะมาพร้อมกับสีขาวนะคะบอกเลยว่าสองคันนี้นะคะได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะในส่วนของล้อนะคะแต่งให้เรียบร้อยเลยนะคะเรียกว่าสวยงามลงตัวนะคะจะบรรทุกหนักจะลุยได้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ สำหรับขวัญใจชาววีโก้แชมป์นะคะน้องน้ำแนะนำคันนี้เลยนะคะรถสี่ประตูเกียร์ออโต้ที่สำคัญ โฟร์ Wheel ด้วยนะคะเครื่อง สามพัน วี เอ็น Turbo เลยนะคะยังไม่หมดนะคะยังมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กล้อนะคะหรือว่าด้านข้างนะคะบันไดทางขึ้นนะคะกระบะ liner นะคะแบบมีให้ครบเลยที่สำคัญตัวนี้เป็นตัว G ตัวท็อปด้วยนะคะเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองนะคะราคาขายอยู่ที่ ห้าแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะค่ะสำหรับสต็อกรถเดือนนี้นะคะเราจัดให้คุณลูกค้าแบบจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นรถสายครอบครัวนะคะ Toyota Fortuner นะคะหรือว่า isuzu mu-x นะคะหรือว่ารถกระบะอเนกประสงค์นะคะสี่ประตูเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานะคะหรือแม้กระทั่งนะคะรถกระบะนะคะตอนครึ่ง โฟร์ wheel นะคะและที่สำคัญเราก็ยังมีในส่วนของรถเก๋งซีดานนะคะ Toyota Altis นั่นเองนะคะเราจัดมาให้ลูกค้าเพียบเลยทีเดียวนะคะสำหรับสต็อกรถเดือนมกราคมนะคะและยังไม่หมดเท่านั้นนะคะในส่วนของโปรโมชั่นเด็ดๆค่ะพี่เอค่ะ
สำหรับโปรโมชั่นเดือนเดือนนี้คลอดแล้วนะคะ
ค่ะ
จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เราช่วยค่างวดอีก สอง งวดนะคะ งวดละสองพันห้าร้อย
ค่ะ
บาทเลยทีเดียวนะคะ คุ้มมากๆสำหรับเดือนนี้นะคะ ตัดสินใจกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะและที่สำคัญลูกค้าสามารถติดต่อเรามาทางช่องทางนะคะ YouTube ก็ได้นะคะหรือว่าช่องทาง ไลน์ แอดก็ได้นะคะพี่เอค่ะพิมพ์คำว่าแอดแล้วก็เพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะคะ S S U R A T เก้าเก้าเก้า แอท สุราษฎร์ตองเก้าค่ะหรือว่าโทรมาที่เบอร์
ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 นะคะ สี่ตองห้านั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับเดือนนี้อย่าลืมมาเจอเจอเราสองคนน้องน้ำกับน้องเอรอคุณอยู่นะคะ